โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับอยู่กันใน WarZ เหมือนเช่นเคย แต่วันนี้นะครับผมอยู่ใน WarZ เปิดใหม่ ชื่อเซิร์ฟว่า WilliamZ นะครับทุกคนก็ WilliamZ เซิร์ฟนี้นะครับเป็นแนวแฟนตาซีก็เดี๋ยวผมให้ดูของโปรโมชั่นก่อนละกันนะครับ เป็นแนวของกล่องอะว่างั้นครับผมแต่แบบว่าเป็นของเซตแฟนตาซีครับก็เป็นแบบ mythic legend epic อะครับตามนั้นนะครับผมนี่เห็นไหมโปรโมชั่นก็ตามนี้นะครับมีเติมได้กล่องนะครับ150ขึ้นไปก็ได้ตู้กับตัวละคร และที่สำคัญคือแอดมินกำหนดราคาของไว้แล้วทุกคนให้ดูนะแพงไม่แพงหมื่นเก่า400 วอนะครับทุกคนและหมื่นไม่ใช่หมื่นใหม่เนี่ย400 บาทเลยนะครับส่วนหมื่นเก่า250 วอ legend 160ส่วนพระรามก็เป็น legend เก่า80 วอเย็ดเคส่วน epic นี่คือเขาไม่กำหนดราคานะครับแสดงว่า epic น่าจะได้ง่ายครับผมคือของเกลือแล้วจะขายนะครับตามนั้น และอีกอย่างหนึ่งคือใครแชร์กลุ่มครบ7กลุ่มนะครับรับเป็นกล่องนี้20กล่องครับผมกับตัวละครคาเนกิฟรีและถ้าใครอยากได้ฟรีๆแบบไม่ต้องแชร์กล่องนะครับก็เพียงแค่ดูคลิปผมนะครับแล้วกดไลค์แล้วก็เข้ามาลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะผมเพราะว่าใครตามผมมาจากคลิปนี้นะครับรับเป็นโปรโมชั่นแชร์บวกกล่องเติมไป2กล่องฟรีนะครับผมแบบไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแค่แคปภาพลงกลุ่มใส่ ID ที่สมัครให้เรียบร้อยเขียนว่าตามยูมาก็รับไปเลยครับผมเนี่ยเห็นไหมกล่อง20กล่องพร้อมตัวละครคาเนกิก็คือเหมือนแชร์กลุ่มอะครับกับเป็นกล่องเติมอีก2กล่องนะครับแบบฟรีๆไม่ต้องทำเหี้ยอะไรสักอย่างเลยนะครับผมเพราะงั้นแล้วคือผมจะแปะลิงก์กลุ่ม WilliamZ ไว้ใต้คลิปนะครับผมตามนี้หรือถ้าใครแบบว่ากล่องไม่พอกินไม่พอใช้อยากจะเอาเพิ่มอีกก็แชร์เพิ่มอีก20กล่องได้นะครับผม7กลุ่มเนี่ยแชร์ก็ได้อีกนะครับทุกคนตามนี้โอเคเดี๋ยวผมขอทำการเข้าไปลองดูของในเซิร์ฟหมดแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวดูของในคลังก่อน เย็ดเคก็คือแอดให้ผมมาทาง mythic ใหม่ mythic เก่าเลยทุกคนแล้วก็ legend พระรามนะครับรู้สึกพระรามไปเป็น legend 50 บาทเอ้ยไม่ใช่80 บาทใช่ไหมของเก่านะครับโอเคก็ถือได้อยู่นะครับ legend เก่าแล้วผมมีกล่องมา100กล่องซึ่งบอกเลยว่าวันนี้ผมจะไปสุ่มกล่องโชว์นะผมมาดูว่าจะได้ของเก่าของใหม่สักแค่ไหนนะครับผมจะเกลือหรือเปล่านะลงทุน100กล่องถ้า100กล่องนี่เติมกี่บาทอะ อุ้ย100กล่องนี่ก็ลงทุน1,000 บาทเลยนะครับผมจะมาดูครับว่าลงทุน 1,000 บาทผมเนี่ยจะคุ้มหรือจะเกลือนะครับ ก็เซิร์ฟมี11 11ไม่มานะครับแล้วก็เซิร์ฟฟาร์มมีด้วยนะครับแล้วก็เซิร์ฟธรรมดาอ๋อ11อยู่ในเซิร์ฟธรรมดานะครับแต่มีคนอยู่3คนซึ่งบอกเลยว่าเดี๋ยวผมลงไปยิงนะครับแต่ผมเอาตัวละครหลักมาไงลงไปเดี๋ยวเขารู้เอ้ยมี4คนแล้วนะครับแสดงว่าถ้ายิงกันแบบว่าโนเนียน่าดูอ่ะยิงตายยิงตายยิงบวกยิงบวกนะครับ ก็เข้าใจด้วยนะครับว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่นะครับแล้วช่วงโควิดร้านเกมอย่างนี้ด้วยนะครับก็ถ้าพบค่ำแล้วนี่คือไม่มีคนไม่ค่อยมีคนนะครับแต่ก็อย่างว่าเราเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่เดี๋ยวคงมีคนเยอะนะครับคนค่อยๆมาค่อยๆมานะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้มีคนมาทำคลิปไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับคนอื่นก็มีเหมือนกัน ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้ก่อนจะไปเล่นเนี่ยวันนี้ผมบอกเลยผมบูแหลกนะครับแต่ก็แตกครับผมก็แจก300-400ไปเลยครับผมถ้าแตกก็คือแจกไปอะมิตรง mythic รีจง legend นะครับก็เอาหน่อยครับโควิดใครเล่นอยู่ก็ถือว่าดวงดีไปแล้วกันนะครับได้ของแต่ใครตามผมมานี่ก็ถือว่าอยู่ที่ดวงเหมือนกันนะครับเพราะว่า ถ้าตายกล่อง2กล่องอ่ะแล้วเปิดได้ mythic อะไรขึ้นมาเนี่ยก็ขายได้นะครับอยู่ที่ดวงเราแหละนะครับเดี๋ยวขอปรับมาก่อน จะได้แบบพร้อมลงพร้อมลุยเลยนะครับ โอเคน่าจะพร้อมแล้วทุกคนกล่องมาทุกคนเรามาเริ่มเปิดเลยนะครับกล่องนี้เรามี100ใบนะครับ โอ้โห ยากง่ายแค่ไหนไม่รู้นะครับแต่ epic เป็น <laughs> epic 3แถวครับผมก็คือประมาณ1 2 3 4 epic 4เซตนะครับโอกาสออกก็คือเยอะอ่ะ ส่วนอันเนี้ยมีกี่เซตโอ้โห epic อันนี้ epic อันนึงที่โหดกว่าสับปะรดนะครับก็คือ1 2 3 4 4เซตเหมือนกันนะครับ ส่วน mythic ใหม่กับ legend ใหม่เนี่ย 7K โอกาสออกเนี่ยอย่างละหนึ่งนะครับผมก็คือผมตีไปอันเนี้ยโอกาสออกน้อยมากแล้วกันนะครับก็คือประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เดีย 5% ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับมาลองดูกันแล้วเอาดีกว่าเอางี้มาลองดูดีกว่าครับผมว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับไปครับเปิดรัวๆเลยแล้วกันนะครับคลิปนี้ผมรีบเปิดรีบไปยิงนะครับผมจะไม่ลีลาเลยนะครับก็ลงทุน 1,000 บาทนะครับดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เราจะมาลงทุนแล้วเทียบของราคาแล้วกันซึ่งบอกเลยว่าถ้าผมได้ epic เนี่ยผมตัดไปได้ epic เนี่ยไม่รู้จะขายได้เท่าไหร่ครับผมเอาราคาที่แบบขายได้แน่ๆดีกว่าก็คือพวก legend กับ mythic นะครับ100กล่องจะมีบ้างไหมเนาะนะครับ แต่ก็อย่างว่าทุกคนของเซิร์ฟนี้ราคาเห็นไหมมันเป็นแนวแฟนตาซีคนจนแต่แบบว่าของแม่งโคตรแพงแพงที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลยมั้งเนี่ยจริงๆนะครับก็คือบอกเลยว่า มีราคานะครับใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้บอกเลยว่ารีบมานะครับของมีราคาและผมมั่นใจว่าการเปิดกล่องเนี่ยไม่ได้ง่ายๆแน่นอนครับผมถ้าได้ง่ายคือมันคงไม่แพงขนาดนี้เพราะงั้นแล้วถ้าใครดูคลิปผมแล้วตามผมมาเนี่ยใครเปิดกล่องได้อะไรยังไงช่วยบอกผมด้วยแล้วกันนะครับอยากจะรู้ว่ะ แต่ผมว่าในกล่องแชร์ครับผมมันน่าจะเปิดได้แบบว่าเป็นของเก่านะทุกคนซึ่งของเก่าเนี่ยมีราคาเหมือนกันนะครับถ้าเป็น mythic กับ legend นะครับ ก็พระรามกับ mythic เก่าอะครับ ตอนนี้ผ่านไปกี่กล่องแล้วไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราขอเช็คก่อน ผ่านไปกี่กล่องแล้วเนี่ย โอ้โหยังไม่ออกมาเลยนะครับทุกคนอย่างที่บอกครับเราไม่หวังของแบบเกลือๆนะครับเราหวังคือ mythic กับ legend นะครับยังไม่มาตอนนี้คือยังไม่มานะครับ ไปเปิดไป30กว่ากล่องแล้วนะครับถือว่าเร็วมาก ไปต่อครับไปขอครับของมันเยอะทุกคนต้องเข้าใจว่า กล่อง100กล่องอ่ะแต่ <laughs> ความ100กล่องผมนี่จะมีดวงหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูของราคาก่อนผมไม่ได้ดูเลยครับว่ากระเป๋ามีขายไหม อ๋อกระเป๋ามีขายอยู่นะครับทุกคนกระเป๋าเป็นกระเป๋าแบบว่าบวกอะไรอะ HP กับรีเลือดไม่ใช่ดิ บวกรีเลือดกับความเร็วนะวิ่ง speed นะครับโอเค เราใส่กล่องอุลตร้าแมนเลโอแล้วกันนะครับมาอุลตร้าแมน ช่วยพ่อด้วย ไปต่อผมทุกคนอีก67กล่องนะครับ แม่งยังนิ่งเฮ้ยมาแล้วครับทุกคนเอาว่ะ legend ก็บอกแรกครับทุกคน legend ใหม่เอาว่ะสู่160 บาทนะครับลงทุน <laughs> การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงทุกคนมาดูครับว่าคลิปนี้เอ้ย มาอีกชิ้นหนึ่งเลยนะครับชิ้นที่2นะครับเอาดิวะ กูแก้ได้แล้วล่ะ160 บาทกูแก้ได้ละ160 บาทนะครับมาดิเอาดินะครับ ไม่แน่ว่า legend มาละ mythic ต้องมาแล้วครับครบเซตอะครับผมตอนนี้ลงทุนไป 1,000 บาทนะครับเราได้กลับมาแล้วครับผม160 บาทนะครับอุ้ยทิ้งของทำไมเอเวน นะผมไปต่อที่เหลือคือระหว่างกับ mythic แล้วครับต้อง mythic เท่านั้นแหละครับเพื่อกู้กำไรเรานะครับ แต่อย่างว่านะครับมันค่อนข้างจะเสี่ยงกัน ลงทุนมีความเสี่ยงว่ะแต่ไม่ได้คลิปนี้ผมอาจจะเป้งปังเป้งปัง mythic มาทีเดียวก็ได้ใครไปเล่นทำเล่นไปนะครับ ถ้า mythic มา2เซตตอนนี้คือคุ้มเลยอะหรือไม่ก็ legend มาอีกสัก5-6 เซตนะครับ <laughs> มาอีกหนึ่งหัวแล้วผมทุกคนมาอีกหนึ่งหัวเอาดิ มันเริ่มมาแล้วว่ะดูมันเริ่มมาครึ่งหลังนะครับครึ่งแรกคือแบบมีเย้ามีเยือนอะเนาะมาอีกหนึ่งตัวผมเอาดิเฮ้ยมีเด็กเข้ามาว่ะ เฮ้ยมันโอ้เด็กมันห้าวทุกคน เด็กมันห้าวอะครับมันล่วงรู้ความลับเราแล้วคือว่าเราเป็นกล่องอยู่นะครับเดี๋ยวเจอกัน มาเล่นเซต epic ว่ะเดี๋ยวผมเข้าไปเล่นกับมันนะครับเดี๋ยวขอเปิดกล่องก่อน ดูมันวอนดูความวอนมันดิทุกคน กูเปิดกล่องอยู่อย่าเพิ่งยิงดิเดี๋ยวดวงหายหมดนะครับ โอ้ดูมันยิงไล่ดวงผมนะครับโอ้โห ไอ้นี่ยิงไล่ดวงผมเนี่ยทุกคนตอนนี้คือได้มาประมาณ เซตครึ่งนะครับเซตก็กว่าแล้วครับขาดแค่ปืนหนึ่งกระบอกจะเป็นเซตอันนี้2เซตนะครับก็ประมาณ320บาทถ้าได้2อันนะครับ เอาว่ะ ตอนนี้เกือบตอนนี้คือตีราคาประมาณเท่าไหร่วะ200กว่าแล้ว200กว่าแล้ว250นะครับเกือบ300แล้วตอนนี้ ถ้าปืนมาอีกกระบอกนึงนี่คือผมว่าปืนอาจจะได้ยากนะครับเชื่อผมดิเป็นตัวแปรสำคัญเลยแต่เซตก็สำคัญเหมือนกันปะวะใช่ปะ ถ้าเซตไปถึงเราก็ตายแต่ถ้าปืนไม่แรงเราก็อยู่ไม่ไหวนะครับโอ้โหแม่งท้าชนกับผมเลยครับก็เดี๋ยวผมจะเล่นกับแม่งเลยแล้วกันนะครับวันนี้ผมเล่นแบบ บูบูเลยแล้วกันนะถือว่าแจกคนที่แบบอยู่รอดนะครับ ยิดแค่ เดี๋ยวมึงเปิดได้หรือมึงเติมเอาเนี่ย ผมดูทรงเอาคนนี้น่าจะเติมเอานะครับเดี๋ยวผมดูตัวละครมันก่อนผมไม่เห็นตัวละครมัน ผมมาท้า legend เลยว่ะ มันท้า legend เลยว่ะไอ้หนุ่มคนนี้มันไม่ได้ว่ะทุกคนแป๊บนึงนะอากาศเริ่มร้อนเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแอร์สักแป๊บนึงแล้วกันนะครับ เหงื่อเริ่มตกละกูลงทุน1,000นะครับคิดว่าสามารถเป็นเงินเราเองนะครับเอ็ดเค ลงทุน 1,000 ว่ะกำไรหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ถ้าไม่กำไรผมอุ้ยมาอีกครับหัวยัดเคปืนไม่มาวะ แต่ถ้ารวมชิ้นก็เป็น1เซต2เซตแล้วครับตอนนี้ก็คือเราได้มาประมาณ เขาเรียกว่าไงอะ2เซตได้นะผมก็ประมาณ300กว่าบาทแล้วครับเราขอนิดนึงก่อน เหลืออีก9กล่องสุดท้ายผมต่อให้ mythic ถ้า mythic มาคือกำไรครับอยากบอกเลยว่า300บวก400ก็700กว่าก็ยังขาดทุนอยู่นิดนิดครับผมแต่คือก็ถ้าคิดราคารวมตัวรวมตู้ไปขายกับพวก epic เนี่ยมันขายได้ก็จะกำไรอยู่เพราะว่ามันขายได้แต่ราคาไอ้บินเขาก็ something ไรแดครับ เอาวะ mythic จะมาไหมครับอีกไม่กี่กล่องแล้ว <laughs> เอาหลุดนะครับผมโอ้เฮ้ย mythic มามาทุกคนผมไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวเราเข้าเกมก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะ no mythic หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมเข้าเกมแบบนึงนะครับหลุดไอ้เหี้ยขัดจังหวะครับคือขัด เลิกยามงามดีนะครับ ไม่ใช่เลิกยามงามดีเลิกงามยามดีนะครับ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวเข้าใหม่แป๊บนึงนะครับ เหลือ9กล่องแล้วอ่ะคือแบบ ลุ้นว่ะ ผมจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับมาดูกันนะครับมาได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับผมแล้วมันหลุดทำไมวะไอเราก็นึกว่า mythic ออกแล้วหลุดนะครับเจ็ดเค อุตส่าห์ดีใจเย็ดตำแม่เดี๋ยวผมขอซื้อของไว้นิดนึงแล้วนะครับกระเป๋าเอาไว้เยอะเลยกระเป๋า กระเป๋าเป็นนี่ดีกว่าเอ้ยหนวดขาวดีกว่าหนวดขาวนะฮะเจ็ดเทพเจ็ดเทพตายไปแล้วก็ยังเป็นเจ็ดเทพอยู่ ไม่ใช่เจ็ดเทพดิสี่จักรพรรดินะครับ โอเคผมเช็คของในของคือของเลยครับผมพร้อมลุยทุกอย่างแล้วตอนนี้คือขอไปเปิดเซิร์ฟ1-1เหมือนเดิมแล้วก็กูขอไปบวกมาหน่อยดิเซิร์ฟ1-1เซิร์ฟเนี้ยมา ได้ข่าวว่าอยากลอง Legend ใช่ไหม Legend ใหม่ได้ครับผมได้เล่นเลยอ่ะแต่ผม <laughs> Legend ใหม่ผมมีแค่เซตเดียวด้วยนะครับก็จะ อุ้ยแต่มัน VP 5อีกแล้วโอ้เสียใจว่ะแอดมินไม่ให้ VP ผมมาอีกแล้วไม่เป็นไรครับผมสู้ยิบตาครับผมสู้ยิบตา ถึงผมจะไม่มี mythic เอ้ยผมไม่มี Legend ผมก็สู้นะครับโอเค เอ้า หลุดอีกแล้วครับทุกคนโอ้ผมหลุดอะไรไม่รู้ว่ะเดี๋ยวขอเข้าเกมใหม่แป๊บนึงนะครับ เฮ้ยมันหลุดอะไรวะเฮ้ย ผมว่ามันไม่ใช่ละไอ้แค่นี้มันยิงอะไรใส่ผมปะเนี่ยมึงทำอะไรกูปะเนี่ย แม่หลุด2รอบแล้วครับ2รอบติดๆเลยเจอไอ้คนนี้มาที เดี๋ยวผมไม่ไหวผมก็ลงมายิงธรรมดาแม่งเลยนะครับ มาครับผมแม่มายึดแม่นะครับคือหลุด2รอบเลยอ่ะ WilliamZ เฮ้ย ขัดโชคขัดลาบอ่ะคือแบบ โอ้โหก็คือสรุปเปิดไม่ได้ mythic นะผมมาเดี๋ยวผมขอลงไปบวกเลยแล้วกันนะครับกับไอ้คนมาแกะ Legend ลองเชิงหน่อยสิ Legend เนี่ย เฮ้ยผมว่านะมันห้าวมันมี VP 5ผมไม่ไหวแล้วทุกคนเราไม่มี VP นะครับผมจะเกรียนแม่งเลยแล้วกันนะครับคือ ผมจะเอา mythic ไปตบแม่งเลยนะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวมึงจะเจอกูอะคือบอกเลยว่ารู้จักแน่ครับเดี๋ยวรู้จักครับห้าวไงคือแบบ ขัดโชคขัดลาบอะขัดไม่ได้คือเองเกินไปว่าเองมาขัดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะคือแบบ คนกำลังบวกกันปะวะมันไม่ใช่เรื่องไอ้น้องมาเดี๋ยวผมลงไปตบมาเลยแล้วกันนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าจะตบมันทันหรือเปล่าเนื่องจากว่าถ้าชุดแม่งเล่นในเซฟอะ อย่างว่าพวกนี้มัน step มันพิวนะครับแล้ว Legend ใหม่เนี่ยไงมันเจอกับ mythic ใหม่นะครับมันก็จะไม่ค่อยต่างกันมากหรอกทุกคนแอนนาเบลก็มานะครับ ใช้แม็ก AWP กูเกือบแล้ว กูเกือบตายแล้วนะครับใช้แม็ก AWP ครับเกือบแล้ว ดีที่เราเช็คไว้ก่อนนะครับ ดูครับว่ามันจะเล่นเซตอะไรกับผมนะครับ เล่นแง่กูเปล่าฮัลโหลเล่นแง่หรือเปล่า ยังไงอะเพื่อนเซตอะไรเอ่ย มันเล่นไปวะทุกคน อ่ะ ยืนแอคนั่นแหละ เอ้ยยังไงไปรุ่นเฮ้ย มันจะเรียกผมว่าทุกคน เอาโห ทาลบ mythic เลยเหรอ VP 5อ๋อคราวนี้กูมี VP แล้วทุกคนอ่ะหรือว่า VP นี่คือขึ้นมันบั๊กปะวะเมื่อกี้มันขึ้นที่คุณเมื่อกี้รอบนี้มันขึ้นที่ผมวะ สงสัยบั๊กนะมาดิมา ลองเลยดีกว่าผมเอา mythic เก่ามาเจอเขานะ mythic เก่าก็ราคา106 250 บาทเย็ดเข้หมื่นเก่า ก็มาดิวะวัดใจไปเลยนะครับวัดมาวัดสแมนมาวัดสแมนวัดซับมา มา สู้กับมึงอะตัวละครคนนี้น่าจะตึงเหมือนกันอะ ไอ้เหี้ยมึง <laughs> กูว่ากูกลัวมึงอะนะมึงกลัวกูเหรอวะเพื่อนโอ้โห อย่างชอบเลยครับผมลงมามันดิดหนีผมจัดของมามันดิดหนีวะอะไรวะเฮ้ย นะครับหรือมันหลุดวะเดี๋ยวผมลงมาใหม่อีกรอบนี้ขอหนึ่งสักรอบนึง อาจจะแตกก็ไม่เป็นไรครับผมก็แจกไป แล้วก็จะไปลอง1-1ในเซิร์ฟไม่ใช่1-1แล้วก็จะไปบูเซิร์ฟธรรมดานะครับติ๊กไปเลย ว่าวันนี้กูก็ไม่ได้เจอมึงหรอกจริง มาทุกคนมาแล้วมาแล้วแอนนาเบลไอสัตว์มา ไปเมื่อกูอะมา ต้องสักหน่อยแล้วป่ะจริงๆ ไม่ได้เมาส์ผมมัน ปรับเมาส์หนึ่งว่ะมันช้าไปว่ะปรับช้ามันก็ช้าไปว่ะไม่ทันกิน มาครับ รีบเหรอ โอ้ยหลุดเฮ้ยอย่านะ อย่าเป็นอย่างที่ผมคิดนะครับ เฮ้ย อะไรวะน่ะ เอ้ยเฮีย อุ้ย250 บาทเลยนะแอดมิน ครับ เฮ้ยของผมเป็นไรเนี่ย กูคนเดียวหรือเปล่าหรือว่ามันหลุดด้วยป่าวะทุกคนอย่าแตกแค่พอขอแค่หลุดปุ๊บหลุดปั๊บ ถ้าแตก ผมงุนหงิดเลยถ้ามันแตกอ่ะโอ้ ไอ้เฮีย mythic แตกโอ้ mythic แตกเลยครับ mythic เก่า เฮียเก่าก็เก่าเหอะแม่งเท่าไหร่อ่ะเนี่ย โอ้โหทุกคน อะไรอะ250 บาทแตกฟรีโอ้โหแอดมินดึงคืนได้ไหม อะไรวะโห แม่งผมงุนหงิดเลยว่ะ แม่งหลุดนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับเซ็งว่ะ เดี๋ยวเอา Legend ใหม่มาเล่นบ้างดิมาแม่งผมไม่กล้าเล่นหมื่นเลยว่ะ พอเล่นหมื่นแล้วมันหลุดอะครับ ผมเล่นแล้วมันหลุดอะอะไรวะ ผมว่าแม่งหลุดบ่อยตอนนั้นเปิดกล่องไม่หลุดนะครับพอคนแม่งมาหลุดเลยว่ะเฮ้ยมีใครเล่นแง่กูเลยปะเนี่ยใครมีอะไรแบบ ทำอะไรกูปะเนี่ยมึงลงคาถาลงอะไรปะเนี่ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันใช่ป่ะวะเนี่ย ลอง Legend มาแล้วกันนะครับ ผมว่า mythic เก่านี่น่าจะสู้เราไม่ได้นะเพราะมันเก่าเกินไปนะครับ เซ็งว่ะแม่งหลุดอ่ะทุกคนผมเซ็งว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มีหัวหมื่น ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดเสียงไมค์นะผมเลยไม่ได้ยินเสียงใครนะตอนนี้ ก็เซ็งอ่ะคือมันแตกฟรี mythic อ่ะ mythic คือรู้สึกเมื่อกี้เป็น mythic อันล่าสุดนะก็คือเรียกว่า mythic เก่านะครับก็คือลองจากอันนี้เอาไอ้คืนเหรอแอนนาเบล เอ้ยโหยิ้มเลยอ่ะน้ำใจนักกีฬาขอบคุณมากแอนนาเบลที่คือเพื่อนพี่น้องใครก็จำชื่อไว้นะครับ คนดีมีน้ำใจครับ ผมไม่ได้เปิดเสียงไมค์แต่ผมเครียดออกเข้าใหม่แล้วผมบวกเลยแล้วกันนะครับมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอา mythic บวกเลยแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าใครไม่รู้แต่คือมีน้ำใจอ่ะเองมีน้ำใจผมงั้นผมก็ไหนก็มาละ เอาเป็นแบบเซตเดียวแตกไปเลยครับเอาแบบ mythic ใหม่ไปเลยครับแตกก็คือแจกไปเลยครับ400นะครับก็ เหี้ยเมื่อกี้ถ้าผมไม่ได้คืนผมคือกะจะไม่เล่น mythic แหละเพราะว่าผมแตกไปเซตหนึ่งไงนะครับมา mythic ใหม่บวกแม่งเลยนะครับมารอบนี้เดี๋ยวไอ้เฮียยูไอเออไอสัตว์ไอเออมันคนละแม็กกันนะครับมันคนละแม็กกันไอ้บ้า บ้าบ้าบ้านะฮะตอนนี้ก็ ใส่แม็กแป๊บ มาผมตอนนี้คือแบบเซตใหม่นะผมลองตีกับแอนนาเบลดิไม่หวะโอ้โหมีตี้แล้วอ่ะเออใครไม่มีตี้บ้างไอ้เฮยที่อยู่ด้วยกันชัวร์โอ้โห โอ้โห น่ารักน่าชังนะมีตี้ทั้งเซิร์ฟเลยเย็ดแค่แล้วกูสู้ใครเนี่ยฮัลโหลกูจะสู้ใครดีเนี่ย เอาไงดีวะเพื่อน แม็กใส่โคตรนาน เฮ้ยอย่างนั้นก็ไม่พวกกันหมดทุกคนคือมันมีกันสองตี้นะครับพวกนี้คือมีกันสองตี้ โอ้ไอ้เหี้ยมืดแป๊บนึงนะอันนี้คือเส้นนอก safe นะครับ อย่าออกเยอะมึงดูดิ โห เฮ้ยมึงตีกูมาอะไรได้เฮ้ย โอ้โหมือสองตัวนะครับมือใหม่สองตัวนะครับก็มันมีหัวกับปืนนะแต่ตัวเป็นของเก่าก็เหอะ โอ้โห สู้ยังไงวะเนี่ยคนดู เอาวะเผื่อฟุกแตกครับเผื่อฟุกแตก เฮ้ยมีคนแตกคนหนึ่งครับอ๋อไม่ติดเก่า โอ้มึงจะ โอ้แต่คนนี้มันใจดีนะแอนนาเบลเหมือนมึงแบบตบหัวในรูปหลังอะคือแบบ มึงยิงกูแตกมึงคืนของกู แล้วมึงก็จะเอาเซตใหม่กูอีกเพื่อนโอ้ แต่ดูทรงรอบนี้แล้วถ้าแตกมันไม่น่าคืนนะรอบนี้ เฮ้ยพระรามยิงมันพระราม พระรามมึงพวกใครวะน่ะ ทุกคนมันแรงมากทุกคน ของมันแรงมากทุกคนผมเอาไงดีวะเนี่ยไอสัตว์สู้ยากว่ะ อันนี้นอก safe รอพระรามแม่งเลยเอา พระรามมันห้าวมันห้าวจริงทุกคนพระรามมันห้าวจริง ตอนนี้ผมร้อนครับ เฮ้ยมืดมืดนะอันนี้เมื่อกี้ก็มืดอยู่นะครับถือว่ามืดอยู่ พระรามนี่มันอ้อนตีนเนาะ เอามืดมืด มืดปะวะ ครับรอครับต้องเล่นหน้า safe ว่ะ ไม่งั้นเราก็อยู่ไม่ได้ครับออกให้แป๊บนึงกันออกให้แป๊บนึงอะ เอ้ยไอ้กอตตี้เอาวะ ที่ของใครไม่รู้นะครับแต่น่าจะคุณภาพอยู่ป่ะไอ้โนโนโนมันมี mythic เก่าอยู่นะครับ ถึงจะเป็น mythic เก่าแต่ก็ช่วยก็ดีกว่ากูซาโร่เนาะนะครับ ดีรอติด เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ไอ้เหี้ยผมดูว่าเพื่อนนะครับเมื่อกี้ดูว่าเพื่อนจริงมาตรงไหนวะ จะเอ๋จะเอ๋ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองคนเกินไป โอ้โหเกือบแตกทุกคนเดี๋ยวเฮ้ยคุณตี้กูว่ะเพื่อนโอ้โหเดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนเห็นไม่ติด3คนนะครับ โอ้ยไปละลาก่อน ไปละลาจาก เลยกูลาจากเลยเอา โอ้ติดบังเกอร์ครับเกือบตาย อุ้ยสู้ยากนะไอ้เหี้ย mythic 3ตัวเลยปะวะผมตาผมไม่ฝาดอ่ะใช่ทุกคนมันใช่นะครับ แล้วคนในตี้กูอ่ะ คนในตี้กูโอ้ย หัวตัวพระรามเอ้ยปืนพระรามตัวพระรามแต่หัวหมื่นนะครับหมื่นเก่า เจ้าอะไรไปสู้มึงเนี่ยกูถามจริงเหอะ แม่งมา3ตัวเลยทุกคนโอ้โห ออกไปจุกตึกดิลองไปจุกตึกนะครับแตกก็คือแตกไปเอาเพื่อนตีไหนมึงตีคนเพิ่มดิเพื่อนฝูง นะครับ ไหนว่าไหนก็มาแล้วเอาให้สุดว่ะ ไหนก็มาเราให้สุดนะครับไหนก็มาเราให้สุดว่ะนะครับเอาให้สุดหน่อยเออ พระรามตามกูมาพระราม อยู่ได้สักกี่น้ำใช่ไหมนะครับ ผมว่าวันนี้ผมมาได้ยิงใครแตกว่ะ มาละเฮียมาละมันมาละมันมาละนะครับรอจุกเลย กูนี่รอจุกเลยอะ โอเค ภาพมันเร็วมากทุกคนเอ้ย โอ้ยคนในตี้กูแบบคือแบบ เข้าใจนะว่าช่วยไม่ได้หรอกมาช่วยเขาก็แตกฟรีนะครับ ก็คือคิดไว้เสมอว่ากูโซโล่ ต่อไป2เม็ดกลับไป อย่าอยู่คนเดียว อย่าอยู่คนเดียวมึงอย่าอยู่คนเดียว ไอ้ยะเฉยๆพูดปุ๊บมันมาปั๊บนะ มันไม่มาคนเดียวมันมา2คนนะครับโอ้ legend นะครับ legend เก่าโอ้ legend ใหม่แต่ยิงกูเข้าเนื้อเข้าหนังอยู่นะ legend ใหม่นะครับ เอาพารามโอ้ ซาจัดๆนะครับโซดาที่ว่าซายังไม่กล้าเท่ามึงเลยเนี่ยจริงๆไอ้ห่า ลาก่อนลูกรักโอ้แม่ง โอ้โหไอ้เหี้ยเอาอะไรไปสู้เนี่ย เฮ้ยพลามืดพลามืดแอนนาเบลนะครับมีหมื่นไม่เล่นคือแบบมันเหมือนต่อให้ผมมาทุกคน อ่ะมืดนะครับมืดนะครับ อยากยิงพระรามแตกกับเซตนึงอ่ะนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนกูมาเพื่อนกูมา ผมจะเอาพระรามเอาพระรามกับไอรีเจนให้แตกทุกคนรีเจนอะแต่มันไม่แตกว่ะ มันดื้อมันดื้อมันดื้อทุกคนมันดื้อมันดื้อนะครับมันดื้อ นี่พระรามพระรามกูหาพระราม เฮ้ยแตกแตกเจนไม่แตกเอาดิ อ้ายได้ของหนึ่งสีแล้วเย้ ทุกคนตอนนี้ผมได้พระรามมาอันหนึงนะครับรีเจนรีเจนไม่ใช่พระราม รีเจนใหม่ครับตื่นเต้นกับรีเจนใหม่ เอาว่ะ ได้มาหนึ่งหัวผมโอ้เอาว่ะเอาว่ะ มันเซตหนึ่งมัน160ใช่ไหม160หาร3ก็3 5 15ก็ชิ้นละประมาณ35 บาทเฉลี่ยไปนะครับ35 บาท ได้หัวมันหนึ่งชิ้นวะนะครับ บอกเลยว่าต้องกดแม่งแอนนาเบลแต่ก็ขอบคุณมากแอนนาเบลคือแบบให้คลิปนี้กูได้ยิงใครแตกมากเลยนะคือเขามีหมื่นแต่เขาไม่ลุมผม3คนนะเขาต่อให้ผมนะครับขอบคุณมากน้องชายแอนนาเบลนะครับขอบคุณมากจริงอันนี้คือเขาตั้งใจอ่อนให้เรานะครับคือแบบว่า จริง แต่เนี่ยอันนี้น่าจะจริงจังเกมเมอร์แล้วเนี่ยว่านะ เอาว่ะวันนี้บวกมันครับวันนี้บวกมันหน่อย โอ้มืดตึ๊ดเต๋อ เพื่อนฝูงเพื่อนฝูงพลังเจน อุ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนลุมครับอุ้ยอุ้ย ใครตีบังเกอร์เนี่ยอย่าบอกเพื่อนแตกกระสุนเงียบ เพื่อนยังอยู่เพื่อนยังอยู่เพื่อนยังอยู่ เพราะมันยิงกันเองมันยิงกันเอง โอ้เจ้าพ่อเต้ามาอย่างบ้านล่ำบ้านเรือ3ตัวเนี่ยตัวเยอะกับการใบการเงาแล้ว มา3ตัวพร้อมกันวะทุกคน เกินไปผมว่ามันเกินไปนะครับมันเกินไปครับ อุ้ยเมื่อกี้มันจะแตกนะเมื่อกี้มันได้มืดนะครับแต่คือแบบผมอยู่ต่อผมก็ตายเหมือนกันนะครับ เอ้ยเอ้ยโอ้ไอ้เหี้ยเกือบแตกโอ้กูกลับเลยกูกลับเลย ไอ้เหี้ยกูกลับเลย เดี๋ยวกูเอาแม็กก่อนเอาแม็กก่อนเอาแม็กก่อนนะครับซื้อแม็กไปนึงนะครับเอ้ยคุณ F10 ก็ได้ป่าวะนะครับอุ้ยวันนี้มันทุกคนคลิปนี้ยาวหน่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ คือบวกมันมากวันนี้บวกมันมากนะครับ ถือวันนี้ผมแตกก็ไม่เสียดายนะครับแต่ก็ก่อนแตกก็ขอเดี๋ยวเอาเข้าสต็อกก่อนเอาเข้าสต็อกก่อนนะครับ <laughs> เอาเข้าสต็อกไปนึงนะครับคือได้หัว legend มาอันนึง legend ใหม่นะครับ ก่อนจะเสีย400ก็ได้คืนสัก30กว่าบาทก็ยังดีนะครับ โอ้เพื่อนฝูงคนในตี้ผมนี่ อยู่ข้างบนนะครับแล้วอีกคนนึงอ่ะ อีกคนนึงอยู่ไหนอะ legend อะ legend เขียวอะ legend เขียวเอาเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน โยโย่เพื่อนผมเอาหมื่นทุกคนมันเต็มหมื่นมาแล้ววะนะครับมันเต็มหมื่นมาแล้วโอ้โหมันนอนอันนี้ นอนห้าวนอนห้าว เฮ้ยรอเอาเพื่อนกูออกเลยเฮีย ออกเลยครับหลุดเลยครับ โอ้เอาอะไรไปรอดกูถามจริงเอาอะไรไหวเนี่ยนะครับ เพื่อนกูรอข้างไหนเพื่อน เอาหลุดไม่ โอ้โหเฮียอย่าบอกนะ ข่าวไม่ดีอีกแล้วใช่ไหม โอ้โหบวกกำลังมันเลยลงทุนเพลินๆวันนี้ลงทุนเราไม่เท่าไหร่ครับเราขาดทุนในการลงทุนแต่คือเราเล่นเนี่ย คือกำลังมาเลยอ่ะ นะครับเดี๋ยว ขอเหอะ อย่าแตกกูขอเหอะนะ อย่าบอกนะว่ามันจะหลุดจริงๆเฮ้ย ก็ ว่าจะเล่นต่อยาวๆคลิปนี้แต่ก็คือมันแตกแล้วก็คือมันค้างแตกก็จะแจกไปแล้วกันนะครับคือมันค้างแตกอะครับมันหลุดอะโอเคก็สำหรับวันนี้คงขอจากเท่านี้แล้วกันนะครับชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับเซิร์ฟนี้มันพอได้จุกอยู่นะครับผมขนาดที่ผมไม่ค่อยได้แตะเซิร์ฟแนวแฟนตาซีเนี่ยแตะหลายเซิร์ฟนะแต่คือแบบไม่ได้เล่นจริงจังแต่วันนี้คือบอกเลยว่า เหมือนมันได้ปลุกไฟในตัวผมมาวันนี้อยู่นานมากเลยพอได้จุกหน่อยจริงปกติถ้าผมโดนลุมขนาดนี้ผมแตกไปแล้วนะครับแต่วันนี้คือไม่รู้เซิร์ฟนี้ผมคึกอะไรยังไงมานะเพราะว่าแอดมินให้ของมาแอดมินบอกว่าให้ลงอะไรได้หมดผมก็ ขอบคุณแอดมินมากนะครับแล้วก็ได้ของคืนจากแอนนาเบลด้วยก็เลยแบบว่ากล้าบวกมันไปเลยแล้วกันนะครับมันอุตส่าห์คืนของเราเพราะแล้วที่เหลือเมื่อกี้ก็คือแจกพวกแอนนาเบลไปแล้วกันนะครับเพราะงั้นคลิปนี้นะครับอย่างที่บอกไปชอบกดไลค์อยากดูต่อไปก็ฝากติดตามด้วยอย่าเล่นเซิร์ฟนี้ก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับบอกเลยว่าโคตรพ่อโคตรจะแม่มัน WilliamZ ขอแค่มีตัวละครเนี่ยเชื่อผมเนี่ยเติมซื้อตัวละครละ50เนี่ยเชื่อกูที่เหลือไม่หาแล้วพ่อค้าก็ได้เซ็ตอะนะครับโอเคไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย